อภิเษกองค์พระพิฆเนศนะครับใครที่อยากจะมาร่วมพิธีนะเดี๋ยวเราแต้มหน้าผากนิดนึงนะครับผมเข้าสู่พิธีอย่างเป็นทางการนะครับก็กราบสวัสดีทุกท่านที่ได้มาร่วมพิธีอภิเษกเสริมความสำเร็จความร่ำรวยแล้วก็อุปัดเป่าอุปสรรคนะครับเชิญนะครับผม อ่ะเอาช้างด้วยนะคะ เดี๋ยวขอมะพร้าวหนึ่งลูกอ่ะมะพร้าว อ่ะพนมมือครับผม
महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव महागणपतये नमः।
โอเค Before and uh, apple apple สาลี่สาลี่ สาลี่ เนี่ย อ่ะ อ่ะสวัสดีครับทุกคนนะเอาน้ำมือซ้ายตักใส่มือขวาครับผมพี่อ่ะมือซ้ายตักใส่น้ำมือขวานะทำมือขวาตรงๆไว้ครับพี่มือขวานี่แค่น้ำอยู่ในช้อนนะฮะน้ำอยู่ในช้อนในถ้วยนะคะเห็นไหมคะ มีไหม
นี่ต้นย้ายเขาไว้ทางซ้าย
อ่ะใช่ใช่ครับถูกต้องครับเห็นไหมคะเห็นน้ำไหม อ่ะของพี่มีไหมคะอ่ะไม่มีขอ วันมอวันมอ
Three times.
อ่ะวันน้ำน้ำอีกหนึ่งถ้วยอีกหนึ่งถ้วย นะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะรอน้ำอีกถ้วยหนึ่งฮะเราจะได้ตักพร้อมกันนะคะ น้ำ จ้ะ จะพึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวเรารอน้ำแล้วทำพร้อมกันนะคะ
केशवाय नमः स्वाहा ओम नारायणाय नमः स्वाहा ओम माधवाय नमः स्वाहा गोविन्दाय नमः विष्णवे नमः मधुसूदनाय नमः त्रिविक्रमाय नमः वामनाय नमः श्रीधराय नमः श्रीधराय नमः पद्मनाभाय नमः दामोदराय नमः संकर्षणाय नमः वासुदेवाय नमः प्रद्युम्नाय नमः रुद्राय नमः पुरुषोत्तमाय नमः धोक्षजाय नमः नरसिंहाय नमः अच्युताय नमः जनार्दनाय नमः उपेन्द्राय नमः हरे नमः कृष्ण परमात्मे नमः नमः
นี่ค่ะ
परमात्मा देवता देवी गायत्री प्राणायामे योगानु भगवते वासुदेवाय पुनर्प्राप्येत्वा
อธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานดีๆโอเคค่ะ
रामदेवताभ्यो नमः दानदेवताभ्यो नमः वासुदेवताभ्यो नमः एतत्कर्म प्रधानदेवः गणपतिदेवताभ्यो नमः सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमो नमः सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमो नमः। पुण्यमुन्याः दीर्घमायुर्भवन्तो प्रबन्धो पुण्यमुन्याः दीर्घमायुरस्तु निर्विघ्नमस्तु।
เอาละครับเอาน้ำมือซ้ายใส่น้ำมือขวาครับผม ตักใส่น้ำมือขวาแล้วครับตอนนี้ก็ดื่มเข้าไปคนละสามช้อนครับผม อ่ะปากกาเดี๋ยวเพิ่งค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนอ่ะเทใส่มือแล้วเทใส่มือฮะเทใส่มือว่าค้างไว้ก่อนวางช้อนลงครับ อ่าพูดตามนะครับพูดตามมามา มามาพูดตามมามานะครับอ่าโอเคค่ะ ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
अभिषेक कर्म करिष्ये।
ทุกคนเทใส่ถาดแบบนี้ครับทำมือเทใส่ถาดแบบนี้เลยครับเทถาดตัวเองนะเทเลยครับโอเคค่ะเอาพนมมือต่อมองตาพระองค์ท่านนะคะ
नमस्कारं करोमि।
หยิบข้าวด้วยนิ้วนี้ครับมือขวานิ้วโป้งกับนิ้วนางครับหยิบข้าวขึ้นมาข้าวที่อยู่ในถ้วยเล็กๆค่ะหยิบขึ้นมาเลยครับข้าวครับ อ่าหยิบข้าวขึ้นมาเลยค่ะ อ่าใช่ค่ะค้างไว้ก่อนนะคะหยิบขึ้นมานี่ก็ถ้วยตรงนี้ ข้างล่างครับอ่าค่ะ อ่าหยิบข้างมาค้างไว้ก่อนครับถือไว้ก่อนค่ะ อ่าใส่ที่ศีรษะพระองค์ท่านเลยค่ะ พอใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็ยกพระองค์ท่านขึ้นด้วยมือขวาครับยกขึ้นมาเลยครับอ่ายกทุกคนเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเอื้อมให้นะคะ อ่าเดี๋ยวใส่ก่อนเดี๋ยวใส่ก่อนโอเคค่ะหยิบเลยอ่าโอเคแล้ววางไว้ที่ถาดที่ถาดข้างล่างเลยครับอ่าที่ถาดข้างล่างเลยนะคะทุกคนวางที่ถาดข้างล่างเลยครับโอเคค่ะ แล้วก็เอามือขวาครับมือขวาตักน้ำพระองค์ท่านคนละสองช้อนครับผม ใช้มือขวานะครับตักพระองค์ท่านคนละสองช้อนที่ศีรษะครับเทใส่ที่ศีรษะเลย วางไว้ตรงกลาง อ่าใส่ที่ศีรษะเลยครับเดี๋ยววางไว้ตรงกลางครับอ่าเอาเอาพระองค์ท่านวางไว้ตรงกลาง อ่าวางไว้ตรงกลาง แล้วก็ตักน้ำขึ้นมาครับตักน้ำขึ้นมาครับทุกคนตักน้ำขึ้นมาครับค้างไว้ก่อนครับ ตักน้ำขึ้นมานะครับ อ่าค้างไว้ก่อนนะ
हस्तयोः अर्घ्यस्नानं समर्पयामि।
นะคะ โอเคค่ะ เทใส่ที่ศีรษะพระองค์ท่านเลยค่ะ โอเคค่ะแล้วก็สองน้ำ water อีกทีหนึ่งครับสองน้ำ water อีกทีหนึ่งนะคะ อ่าเทเลยครับเทใส่เลยนะ อ่าค่ะเทใส่เลยครับ เทค่ะ ใช้มือขวาอย่างเดียวนะใช้มือขวาอย่างเดียวโอเคพอเสร็จแล้วครับไม่ต้องทำแล้วนะครับไม่ต้องเขี่ยนะครับวางช้อนลงนะครับพี่ วางช้อนลงไม่ต้องเขี่ยพวกท่านแบบนั้นนะไม่ไม่ได้ไม่ได้นะครับอ่าวางช้อนลงที่ถาที่ถ้วยของตัวเองครับ โอเคทุกคนพนมมือครับมองตาพระองค์ท่านนะคะ อ่ะยกนมขึ้นมาครับนมครับ ยกนมขึ้นมาไว้มือซ้ายของเราครับมือซ้าย นะคะ แล้วก็มือขวาคนครับทุกคนมือขวาคน อ่ามือขวาคนคนเสร็จแล้วตักใส่พระองค์ท่านคนละห้าช้อนนะครับพี่นะ คนละห้าช้อนนะครับอ่าเทพร้อมกันเลยหนึ่งช้อน อ่าเทใส่พระองค์ท่านเลยนะคะ เทใส่เฉพาะที่ศีรษะนะครับไม่เทที่อื่นครับผมอ่าวางนมลงครับ แล้วก็ตักน้ำใส่พวกท่านมือขวาอีกสองช้อนครับผมใช้มือขวาตักครับเทใส่พวกท่านคนละสองช้อน อ่าใช้มือขวาสองช้อนนะครับ อ่าเสร็จแล้ววางช้อนลงครับผม อ่าพนมมือต่อกัน อ่า อ่าหยิบข้าวด้วยดูมือขวาเหมือนเดิมครับนิ้วเดิมครับข้าวข้าวหยิบข้าวขึ้นมาครับ อ่าใช่แล้วครับ อ่าครับแล้วก็ใส่สีผงไปเลยครับใส่ที่ศีรษะเลยครับผม อ่าเราไปก็ผงสีเหลืองครับหยิบผงสีเหลืองขึ้นมาครับทุกคนผงสีเหลือง ก็ใส่ที่ศีรษะเลยครับอ่าผงสีเหลืองแล้วตามด้วยผงสีแดงครับผม อ่าตามด้วยผงสีแดงหยิบนิ้วเดิมนิ้วเดิมนิ้วนั้นไม่ใช่ครับนิ้วนั้นไม่ใช่หยิบนิ้วให้ถูกครับนิ้วโป้งกับนิ้วนางนะนิ้วอื่นไม่เอา อ่าหยิบใหม่ครับหยิบใหม่หยิบใหม่นะอ่าใส่เลยแล้วก็ตามด้วยดอกไม้ครับดอกไม้ ดอกไม้หยิบนิ้วนิ้วเดิมนะไม่เอานิ้วอื่นนะครับโอเคครับใส่ที่พงท่านเลยค่ะ จ้า อ่าเสร็จแล้วนะครับอ่ะเอามือซ้ายตักน้ำมือขวาครับมือซ้ายตักน้ำใส่มือขวานะครับ อ่า อ่ะแล้วก็เห็นนมของท่านไหมฮะเอาน้ำเนี่ยโรยรอบนอกนมครับโรยเลยครับรอบนอกนมนะอ่าเทใส่มือก่อนครับพี่เทใส่มือแล้วก็เอาน้ำเนี่ยโรยรอบนอกนมครับใช่แล้วครับข้างนอกนะโรยข้างนอกนะครับไม่ได้โรยข้างในนะโอเคค่ะอ่าเสร็จแล้วพนมมือต่อจ้า
फलं ताम्बूलं समर्पयामि।
อ่า หยิบข้าวนิ้วนิ้วเดิมครับข้าวนิ้วนิ้วเดิมครับข้าว อ่าใส่ที่พงท่านเลยค่ะ อ่า อ่านี่ครับหยิบขึ้นนี้ขึ้นมาครับทุกคนหยิบตัวนี้ขึ้นมาครับครอบที่พงท่านครับ แล้วก็เอาน้ำเทใส่ครับที่อ่ากลวยครับผมเทให้เกือบเต็มครับไม่ต้องล้นนะฮะหยิบน้ำขึ้นมาเทเลยเทเยอะๆเลยอ่ะเทเยอะแล้วก็ดูข้างล่างว่าตรงพระองค์ท่านไหมถ้าไม่ตรงเลื่อนครับเลื่อน เลื่อนให้ตรงน้ำพระองค์ท่านอ่ะเลื่อนองค์พระองค์ท่านมาเลยอ่ะ อ่ะโอเคเทอีกเทอีกครับเทเยอะ เทให้เกือบเต็มแต่ไม่ต้องล้นนะคะอ่ะดูว่าข้างล่างน้ำตรงไหมตรงศีรษะมันอันนี้วางไว้ค่ะ แล้วมือขวาปิดนะครับ มือขวาปิดนะคะทุกคนอ่าให้ตรงศีรษะแต่ไม่ต้องล้นนะเอามาพอ อ่ะมือขวาปิดครับ เอามือขวา มือขวาปิดเทอีกครับเทน้องของน้องเทอีกครับเทอีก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 เอาพอว่าเอามือขวาปิดค่ะอ่าแล้วก็มองตาพระองค์ท่านน้ำตรงศีรษะทุกคนนะอ่ะมองตาพระองค์ท่านของน้อง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต อ่าโอเคแล้วท่องคาถาตามผมนะดังๆนะโอม กัน กานา ปัตตเฮ นามหาอ่าท่องรวมกันดังๆครับโอมกันกานาปัตตเฮนามหา โอมกันกานาปัตตเฮนามหา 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 โอมกันกานาปัตเฮนามหา โอมกันกานาปัตเฮนามหา พูดตามค่ะโมยา โมยาเอามือออกครับผมมือออกครับอ่าแล้วก็เอามือซ้ายยกน้ำขึ้นมามือขวายกพงท่านขึ้นมาค่ะ อ่าอันนี้ออกค่ะมือมือจะหนีบค่ะ อ่ายกเลยค่ะ อ่าแล้วก็ส่งน้ำพงท่านเลยค่ะ นะ อ่ายกพงท่านขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็เอาผ้าเช็ดค่ะ ผ้าเช็ดค่ะเช็ดไปอธิษฐานไปด้วยนะทุกคน อ่า อ่าเทครับเทน้ำใส่พระองค์ท่านยกมือขวาพระองค์ท่านขึ้นมายกมือขวา อ่าเทน้ำเลยโอเคเทเลยค่ะเทเลยอ่าโอเคเทเยอะๆอ่าเทเสร็จแล้วก็วางไว้ตรงนี้ค่ะแล้วก็เช็ดพระองค์ท่านค่ะอธิษฐานไปด้วยนะจ๊ะ อ่าข้าพเจ้าชื่ออะไรเทเยอะเลยครับพี่เทเยอะเลย อ่าเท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 หมดเลยครับพี่เทเยอะเทเนี่ยไม่ต้องเทนิดเดียวเทเยอะๆอ่าเทโอเคค่ะเอาวางนี่เลยนะคะ โอเคค่ะเอาเช็ดตัวพระองค์ท่านดอกมงดอกไม้เช็ดออกให้หมดเลยนะคะเราเหมือนได้ส่งน้ำพระองค์ท่านนั่นเองนะคะการเช็ดตัวพระองค์ท่านก็เหมือนเราได้ได้เช็ดตัวได้ส่งน้ำพระองค์ท่านนะคะก็คือพิธีอภิเษกองค์พระพิฆเนศนะที่เราได้เช็ดอยู่นี้อธิษฐานไปด้วย นะคะสิ่งดีๆนะคะอธิษฐานให้พระองค์ท่านได้รับฟังว่าวันนี้เราชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะอธิษฐานดีๆนะครับผม พอเสร็จเสร็จแล้วถือผ้าไว้ก่อนครับจะถือองค์ท่านไว้ก่อนแล้วส่งผ้ามาให้ครับโอเคครับแล้วก็เอาที่ตรงนี้ ชิดที่หน้าผากเราครับที่ฐานนะครับมา เช็ดเสร็จแล้วส่งผ้ามาค่ะ ส่งผ้ามาแล้วค่ะ แล้วก็เอาตรงนี้นะฮะ ชิดที่หน้าผากเราค่ะทุกคนสองมือนะสองมือเลยค่ะ อธิษฐานดีๆนะคะตั้งใจทุกคน
स्वस्थाने उपवेश्य।
พออธิษฐานเสร็จแล้วนะครับใช้มือขวาของพี่นะครับวางไว้ที่ถาดเหมือนเดิมนะครับ วางไว้ที่ถาดเหมือนเดิมนะที่ข้างหน้าใช้มือขวาวางไว้นะครับผม อ่าเสร็จแล้วครับผม อ่า นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปครับขอพนมมือต่อค่ะ นะคะ เนี่ยน้องตัวเล็กเถิบมาข้างหน้านิดนึงอ่าโอเคใกล้ๆโอเคค่ะอ่า อ่าหยิบข้าวขึ้นมาครับทุกคนนิ้วเดิมครับหยิบข้าวขึ้นมาครับ อ่าหยิบข้าวขึ้นมานะใช้นิ้วเดิมใช้มือขวา อ่าใส่ที่ศีรษะพระองค์ท่านเลยค่ะ
अक्षदाने समर्पयामि।
อ่าตามด้วยผงสีเหลืองครับผงสีเหลือง อ่า ใส่เลยครับ ตามด้วยผงสีแดงครับผม
परिमलद्रव्याणि समर्पयामि।
อ่าตามด้วยผงสีแดงเสร็จแล้วตามด้วยดอกไม้นะครับโปรยด้วยดอกไม้นะครับ
पुष्पं समर्पयामि।
อ่า อ่าใส่เลยครับ
Okay, hand water.
อ่าใส่น้ำครับมือซ้ายตักน้ำใส่มือขวาครับมือซ้ายตักน้ำใส่มือขวานะคะ โอเคเทใส่มือเลยครับเทใส่มือเลยครับ อ่าครั้งเดียวครับช้อนเดียวนะคะอ่าเทใส่มือเรียบร้อยนะครับ อ่าครับโรยผลไม้ครับทุกทุกโลทุกทุกรอบเลยครับโรยตามเข็มนาฬิกาครับผลไม้น้ำโรยครับโรยจากนู้นมาก่อนครับ ตามเข็มนาฬิกามาเลยโรยทั้งหมดเลยครับ อ่าผลไม้โรยทั้งหมดเลยโอเคค่ะเอาพนมมือต่อ แบมือซ้ายครับแบมือซ้ายครับ แบมือซ้ายนะคะ เอาผงสีเหลืองใส่ตรงกลางมะพร้าวครับผงสีเหลืองครับผงสีเหลืองครับ อ่าผงสีเหลืองนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงสีแดงครับผงสีแดง ตามด้วยดอกไม้ครับดอกไม้ อ่า แล้วก็ตามด้วยข้าวครับข้าว แล้วก็ทูลหัวสองมือแบบนี้ค่ะเอามะพร้าวชิดที่หน้าผากของเรามองตาพระองค์ท่านค่ะ อ่าข้าวข้าวครับทูลหัวเลยครับ อ่ามองตาพระองค์ท่านนะคะอ่าโอเคค่ะ ตั้งใจนะคะ อ่าแล้วครับวางไว้ที่เดิมครับส่งมาเลยค่ะ อ่าพนมมือต่อค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะอ่าพนมมือต่อจ้า
प्रार्थनापूर्वकं नमस्कारं करोमि।
อ่ะหยิบถาดอรตีขึ้นมาครับทุกคน นะคะ อ่ะแล้วก็ไฟแช็ก หยิบถาดอรตีขึ้นมานะคะทุกคนนะโอเคค่ะ ตาลบูโอเคค่ะ พร้อมค่ะได้ส่งให้คุณอรุจีได้จุดไฟแป๊บหนึ่งนะคะ ของเรามาเลยค่ะ วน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 ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบครับวนเลยค่ะ วนค่ะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงค่ะขึ้นขึ้นลงลงนะ ช้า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 ไม่ต้องรีบค่ะ หนึ่งนันนันมันดามันดันดามันนี ใจเยวใจเย เยมใจเยมใจด้านดำบูดี ด้านดำบูดีเฮด้านนามีด้านนามานานาบูดีชัยเยปชัยเย นัมบันดาวันดามันเดินดา มันใจด้านดำบุญดีใจด้านดำบุญดีเฮด้านนามีด้านนามานานาบูดีชัยเยปชัยเย พูดตามค่ะโม ยา โม ยาเอามาใกล้ๆพระองค์ท่านค่ะ ข้างหน้าพระองค์ท่านสองมือครับสองมือแล้วก็มือขวาใส่พระองค์ท่านครับ ปัดใส่พระองค์ท่านสามทีหนึ่งสองอ่ะใส่พระองค์ท่านใกล้ๆใกล้ๆใส่สามทีไปนี้แบบนี้อ่าหนึ่งช้าๆช้าๆสองสามแล้วก็เข้าตัวเราสามครั้งครับหนึ่ง สอง สามเอาเสร็จแล้ววางข้างๆเลยนะครับอ่าโอเคครับเอาพนมมือต่อ แล้วก็แบมือครับแบมือครับเราจะใส่ผลไม้แล้วก็ดอกไม้นะคะอ่าดอกไม้
एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्। श्रीमन्महागणाधिपतये नमः।
แบมือนะคะ นี่ค่ะ
एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्।
อ่า
श्रीमन्महागणाधिपतये नमः। चरणकमलेभ्यो
เดี๋ยวใส่พร้อมกันเลยครับสองมือเลยครับใส่พระองค์ท่านสองมือแบบนี้เลยค่ะแต่ โอเคครับนั่นแหละครับพนมมือต่อสาธุ
विद्यादया सागरा अज्ञानविमुक्तिमते आराध्यमूरेश्वरा चिन्ताक्लेशदरिद्रदुःख अवगेय देशातरापाटवीय हेरं भागजला जला भक्ता बभूतोदरीय महागणपतये नमः। प्रार्थनां
สาธุค่ะ
करोमि।
อ่าครับอ่ามือซ้ายตักน้ำใส่มือขวาอีกทีหนึ่งครับผมมือซ้าย แล้วก็เทใส่ถาดเลยปึ๊ดเลยค่ะ อ่าเทปึ๊ดเลยอ่าโอเคค่ะวางช้อนลงครับทุกคนแบมือครับรับผลไม้จากคุณรูจีค่ะอ่าวิธีอภิเษกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณพี่ทั้งห้าคนด้วยนะครับที่ได้มาร่วมพิธีอภิเษกองค์พระพิฆเนศเสริมความร่ำรวยความสำเร็จปัดเป่าอุปสรรคนะคะอ่าให้กับตัวเองนะฮะขอให้สุขภาพดีความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขนะในสิ่งที่เราได้ ทำพิธีอภิเษกนะครับส่วนมะพร้าวเอาไว้เฉาะกินนะครับพี่นะไว้เฉาะน้ำกินนะเป็นน้ำมงคลนะคะส่วนสาลี่ผลไม้เอาไว้ตำนะฮะไว้กินแล้วก็เอาไว้ปั่นก็ได้นะฮะทำได้สองแบบนะฮะเอาเฉาะน้ำกินแล้วปั่นกับเป็นน้ำผลไม้เพื่อดื่มให้กับ ตัวเราได้มีชีวิตชีวาสดชื่นนะคะขอบคุณพี่ทั้งห้าคนด้วยที่ได้มาร่วมพิธีอภิเษกในครั้งนี้นะคะเจคณีเจคณีนะครับผมนะอันนี้เดี๋ยวเราเอาถุงใส่ให้นะคะ โอเคค่ะใส่ถุงก่อนค่ะ ส่วนผ้านี้ให้เป็นมงคลไปเลยนะครับผ้า นะคะจ้ะ ผ้าเฉพาะผ้านี้ผ้านี้ก็คืน <laughs> ถือไว้ก่อนค่ะโอเคค่ะมาใส่ถุงค่ะ โอเคค่ะ ขอให้โชคดีขอให้สำเร็จนะคะหวังสิ่งใดเราจะได้กลับมาเจอกันใหม่นะครับพี่นะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ นะ เหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกันนะคะอ่าโอเคค่ะอ่าใส่เลย วิธีอารตีกับวิธีอภิเษกนี่จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะก็คืออวิธีอภิเษกนี่ก็คืออวิอ่า เราทำส่วนตัวนะคะส่วนวิธีอารตีคือทำรวมนะคะในภาพรวมนะคะก็คือพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะใช่ค่ะ มาร่วมพิธีได้เลยนะคะแต่พิธีอภิเษกนี่คือเราทำเรื่องธุรกิจ นะนะธุรกิจเราสำเร็จนะคะถ้าสำเร็จแล้วนะคะเราก็มาทำพิธีอย่างนี้ใหม่ได้ทุกๆครั้งเลยนะคะผ้ามงคลนี้ก็ให้กลับบ้านไปเลยนะคะขอบคุณพี่ทั้งห้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะวางเดี๋ยววางผ้าตรงนี้ให้ผมเลยเดี๋ยวเก็บให้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะไลฟ์สดของภูเก็ตไลฟ์นิวนะครับโดยกับผมยอดธงก็มานะคะให้ดูวิธีกันจริงๆว่าวิธีอภิเษกทำยังไงนะคะใส่มวลสารอะไรกันบ้างนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งห้าแล้วก็ ผู้คนที่ได้มาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยก็ขอให้โชคดีมีความสุขสำเร็จแล้วกลับมาเจอพระองค์ท่านใหม่นะคะ ขอบคุณมากครับผมโชคดีมีชัยประสบความสำเร็จและปามีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตและครอบครัวด้วยนะครับวันนี้กับผมยอดธงก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่